ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นอีกหนึ่งวันที่ทีมงานร้าน เอ โอ ดี Service นะโดยช่างออดโซลาร์เซลล์ วันนี้ติดตั้ง ปั๊มซับเมอร์สนะครับ หกร้อย วัตต์ของค่ายแฮนดูโลแผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์ สองแผ่นของค่ายซันฟรีนะครับ โซลาร์ช็อปเอาแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูวันนี้ฟ้าหลัวนิดนึง วัตต์ไม่เป็นใจนะครับฟ้าหลัววัตต์ไม่เป็นใจนะครับนี่ นี่ ก็วัตต์แค่ สี่ร้อยหกสิบสาม วัตต์นะครับ โวลต์อยู่ที่ หกสิบสี่ โวลต์นะครับ อาร์ พี เอ็ม อยู่ที่ สามพันแปดสิบสอง แปดสิบสาม นะครับ แอมป์อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง แอมป์ ปกติแล้วต้อง แปด แอมป์ ถึงจะเต็ม speed อันนี้ยังไม่เก็บสายรายละเอียดนะครับนี่ ขั้นตอนยังไม่เก็บสายรายละเอียดจะเนียนกว่านี้นะครับเก็บขึ้นไป มีกำลังขุด ใส่ท่อร้อยสายโดยท่อเหลือง ขอมาดูคิวน้ำกันนะครับ คิวน้ำตอนนี้อยู่ที่นะครับฟ้าหลัวครับเดี๋ยว นี่นะครับ ฟ้าจะเป็นเหมือนคล้ายกับหมอกนะครับนี่ฟ้าหลัวนิดนึง คิวน้ำตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบขั้นต่ำนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับนี่ครับ สี่สิบลิตรต่อนาทีนะครับ อ่าก็ เมื่อกี้เห็นที่สี่สิบสองถ้าเกิดสี่สิบสองลิตรต่อนาทีก็ สองจุดห้า คิวนะครับ ก็มี แป้นนะครับแป้นเหล็กนะครับฝาบ่อเหล็กนะครับตัวนี้เป็นตัวเช็ควาล์วเช็ค เช็คการหมุนของน้ำนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ ท่อตรงนี้เป็นนิ้วนิ้วสองนะครับนี่ กำลังเก็บสายรายละเอียด นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่งนะครับนี่ ใกล้ไกลยินดีบริการนะครับ
กินข้าวสวยน้ำบ่นี่สิแล้วกิน
บ่บ่บ่เป็นหยังดอกครับบ่ยากดอกแมน
บ่กินน้ำตีกันบ่กินก็สิบ่เฮ็ดเด้
แมนมันสิยากเจ้า
คันกินก็สิเฮ็ดนะ
บ่ยากบ่ยากครับ อ่านี่นะครับกำลังเก็บ รายละเอียด ครับขอฝากเบอร์โทรอีกรอบนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่งนะช่างออดยินดีบริการนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ